แม่เคยกินนะมะระยัดไส้หมูบดร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นแหละ โอ้โห ดูขาหมูนะคะ เนื้อแน่นๆเน้นๆทั้งนั้นเลย กินแล้วไม่อ้วนเนาะเนื่องจากเป็นไฮคอลลาเจนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับมาดามเนิร์ส Channel นะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดามนะจะพาไปแนะนำร้านอาหารร้านกับข้าวเนาะที่ใช้หมูของมาดามเนิร์ส ไปทำกับข้าวนะคะ ดูซิว่าเดี๋ยวเราไปชิมกันด้วยว่าอร่อยเด็ดแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้เรามาถึงร้านแรกก็คือร้านข้าวแกงป้าอูดแล้วนะคะ นี่ถ้าเข้ามาในซอยเนาะจะเห็นบ้านสีม่วงๆเด่นตรงนี้เลยนะคะ
Okay.
รับรองว่าไม่ผิดหลังแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีกับข้าวอะไรบ้างวันนี้เนาะ นี่เห็นไหมคะ ร้านป้าอู๊ดเนี่ยเขาทำแบบถูกสุขลักษณะมาก ก็คือมี พลาสติกกั้นระหว่างคนซื้อกับคนขายด้วยนะ ป้องกันโควิดตามมาตรการเนาะดูคนขายซะก่อน
ตรวจ
สวยงามขนาดไหน
วัดอุณหภูมิก่อนค่ะก่อนเข้าร้าน
ตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
จ้า
โอ้ย
ขาข้างเออ
ยังไงคะ โอ้โหเชยมาก
ไม่ต้องเอาอีนู้นแล้วเพราะว่า
อ๋ออันนี้วัดอุณหภูมิอ๋อ 36.1 ทานได้ไหมคะ
ใช่วัดอุณหภูมิอย่างเดียวใจ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ด้วย
นี่ครบแบบตามที่สาธารณสุขกำหนดเลยเนาะ
ใช่
คือแบบทำสะอาดมากคือมาร้านนี้เนี่ย เชื่อมั่นได้เลยว่าสะอาดปลอดภัยมาซื้อได้ แล้วก็ป้าอุ๊ดนี่นอกจากมาซื้อเองก็ยังโทรสั่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
โทรสั่งได้ด้วยค่ะส่งถึงบ้านเลยค่ะ
มีช่องทางการจัดจำหน่ายเนาะมาดูในหม้อกันบ้างดีกว่า
อ๋อ
ว้าวหม้อแรกนี่เป็นขาหมูบ้านแม่เองนะคะ ขาหมูต้มกับมะระ แล้วข้างในมะระนะยังสอดไส้ด้วยหมูบด แล้วแม่เคยกินนะมะระยัดไส้หมูบดร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นแหละ เดี๋ยวลองกินแล้วจะรู้ เพราะว่าป้าอู๊ดนะเขาจะมีเทคนิคเคล็ดลับพิเศษที่เป็นแบบว่ากินแล้วมันดีใช่ไหมป้าอู๊ดวันนั้นป้าอู๊ดบอกน้องว่าอะไร
ใช่ ใช่ใช่กินแล้ว
กินแล้วมันเป็นอะไรนะ
มัน ป้องกันแมลงด้วยเม็ดมันเม็ดมะระข้างในนะคะ
อ๋อ เคยกินไหมมะระยัดไส้แบบมีเม็ดไม่เคยเดี๋ยวกินที่นี่เลยนะจ๊ะ
ใช่ มีเม็ดด้วยนะ
ไหนดูหม้อต่อไปซิมีอะไรนี่แกงส้มปลา
แกงส้มปลา อันนี้ก็ปลา
อันนี้ก็ชูชีปลา
ซูชิปลาทู
อาหารหลากหลายมากร้านนี้
ใช่ อันนี้ก็ผัดเผ็ด
อันนี้เป็นซี่โครงอ่อนใช่ไหมคะป้าอุ๊ดซี่โครงอ่อนผัดเผ็ด
ซี่โครงอ่อนค่ะอ่อนแท้ๆเคี้ยวได้หมดทุกคำค่ะ
ใช่ แล้วป้าอุ๊ดน่ะใช้ของดีมาก จะบอกว่าซี่โครงอ่อนเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีราคาสูงอยู่เนาะ แต่ป้าอุ๊ดนะ
ใช่
เวลาไปซื้อนะ เลือกบอกเลยบอกว่าขอเป็นซี่โครงอ่อนล้วนๆนะคะ
อ่อนอย่างเดียวเดียวน่าใช่
เพราะลูกค้าชอบกิน เราไม่หลอกลูกค้าเนาะ ไม่ปลอมไม่ปลอม ซี่โครงร้านนี้ไม่ปลอม มาซื้อกินได้อยากกินซี่โครงอ่อนแบบเคี้ยวกรุบๆนะมาตรงนี้เลย
ใช่
อันนี้เป็นเมนูพริกอะไรนะหมูผัด
หมูผัดพริกไทยดำค่ะ
พริกไทยดำเด็ดๆแซ่บๆเนาะกินแล้วมันแบบช่วยขับลมด้วย
ใช่
ร้านนี้เป็นร้านแบบ คนขาย
สุขภาพไปด้วยสุขภาพไปด้วย
มีสุขภาพดีไปด้วยเพราะว่าคนขายก็รักษาสุขภาพไปออกกำลังกายทุกวันเล่ยนะคะ
ใช่ ใช
มีอีกไหมป้าอุ๊ด
อันนี้ก็ผัก
อันนี้เป็นผัดผักเพื่อสุขภาพ
เมนูผัก นะ อันนี้เมนูหมู
และก็เมนูโปรดของเด็กๆก็คือหมูพะโล้นั่นเองหมูพะโล้มีไข่มีหมูสามชั้นมีเต้าหู้นะจ๊ะ
หมูพะโล้ค่ะ ใช่ มีหมูสามชั้นแน่นๆเลยค่ะ
เลือกได้เลยจ้าจะกินอะไรมาซื้อได้เลยค่ะกับข้าวร้านนี้อร่อยอร่อยดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
วันนี้มีไก่ฟูฟ้าไหม
อยากจะถามป้าอู๊ดหน่อยค่ะว่าทำไมป้าอู๊ดถึงเลือกใช้หมูของร้านคุณน้องคะ
เพราะว่าที่ใช้ร้านคุณน้องหนึ่งสะอาดปลอดภัยบริการดีของมีคุณภาพทุกอย่างค่ะใช้มา10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีกัน
บริการมา10 กว่าปี
Okay.
เลยโอ้
แล้วค่ะใช่เกือบ 20แล้วเนาะ <laughs> ไม่ใช่10
โอ โอเค
กว่าปีเกือบ 20แล้วนั่น
ค่ะ
ก็คุยไปกินไป
โอ้ย เมนูนี้นะเป็นเมนูที่แม่มาร้านป้าอูนะแม่ต้องกินทุกทีเลยใช่ใช่
เมนูโปรดเหรอคะคุณแม่
เพราะว่าแบบชอบกินมะระแล้วบ้านป้าอูนะต้มมะระแบบไม่ขมอ่ะ
อืมหนูอ่ะเป็นคนไม่ชอบกินมะระเพราะกลัวขมใช่ค่ะคุณแม่แต่ว่า
เคย เพราะกลัวขมเดี๋ยวลองชิมอันนี้ดูเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามะระป้าอูนะมันจะไม่เหมือนคนอื่นคือป้าอูก็ใส่เม็ดไปด้วยอ่ะคือไม่เคยกินเลยนะตอนมากินครั้งแรกไม่กล้าถามแกว่าเอ้าทำไมมันมีเม็ดอะไรแบบเนี้ยพอตอนหลังๆมากินบ่อยๆเฮ้ยเจอบ่อยเว้ย
แต่วัตถุดิบ
เออ
Okay.
หลักที่แบบแต่วัตถุดิบหลักที่แบบติดใจก็คือนี้เลยต้องเป็นหมู
ถามไปถาม
ต้องเป็นหมู
เพราะใช้หมู
ใช
หมู
่
ร้านหมูคุณ
เอ
ค่ะหมูคุณ
น้อง
อ
น้อง
นี่นะคะคำนี้นะคำนี้นะเดี๋ยวดูนะคะทุกคน
เออ อ่า ขอ
ผัดเผ็ดกระดูกหมู
ขอเสียงด้วยนะ
หมูร้านหมูคุณน้องนะคะกินแบบเปล่าๆเลยไม่กินข้าว
อ่า อืม
อืม
โอ้โห
เออ
สดสดอ่ะ
อร่อยมากคุณแม่
อืม
อืมกระดูกหมูคือไม่แข็งเลย
ไม่อย่างเลยก็เขาใช้กระดูกอ่อนล้วนๆเขาใช้ซี่โครงอ่อนนะ ไม่ได้แบบไม่ใช่หาซื้อกันง่ายๆนะตัวเนี้ยแต่ป้าอุ้ยเขาจะสั่งเลยว่าขอเป็นซี่โครงอ่อนใช่
เก็บทุกวันวันละสองเส้นสองเส้นเก็บทุกวัน
อืม ต้องมีเมนูนี้เมนูนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะป้าอูนะเขาขายเป็นวันๆเหมือนมีตารางสอนเลยอ่ะเหมือนเด็กนักเรียน่
ใช
วันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างเราหมุนเวียนไปทั้งอาทิตย์อันนี้ต้องมากินวันไหนครับป้าอูซี่โครงอ่อน
เฉพาะวันศุกร์เฉพาะวันศุกร์ค่ะวันศุกร์วันเดียว
อืม อยากกินซี่โครงอ่อนผัดเผ็ดรสเด็ดๆของป้าอูนะคะมาวันศุกร์
ต้องวันศุกร์ค่ะคั่วกลิ้งหมูต้องวันอังคาร
เห็นไหม
มีแบ่งวันด้วย
มีแบ่งวันด้วย
มีแบ่งวันแบ่งวัน
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าลูกค้าเขามีลูกค้าประจำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้กินอ่ะมันก็แบบ
จำเจเนาะจำเจมันเบื่อ
เออมัน ใช่มากินจะได้รู้เลยว่าวันนี้จะกินอะไรอยากกินอะไรก็ต้องมาวันไหน
อ่า
ใช
อะไรแบบเนี้ยอัน่
ใช
่
นี้เป็นเทคนิคของป้าอู๊ดนะ เทคนิคในการบริการลูกค้าให้ลูกค้าเราอ่ะสุดยอดทั้งนั้นนะ <laughs> นะคะป้าอุ๊ดเดี๋ยวให้ป้าอุ๊ดฝากร้านเลยว่าร้านป้าอุ๊ดอยู่ตรงไหนเนาะอ่ะบอกเลยค่ะ
ทางเข้าตลาดเมืองใหม่ค่ะ
ทางเข้าตลาดเมืองใหม่
ภูมิอาชีพซอย1
เดี๋ยวเข้ามา
เลี้ยวเข้ามานิดนึงบ้านหลังสีม่วงค่ะ
ใหญ่ๆสวยๆเลยใช
ใหญ่ๆสวยๆค่ะ
่ หน้าร้านก็มีมาตรการป้องกันโควิดอย่างดีนะคะมาก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยเนาะก็จะมีเรื่องของการวัดอุณหภูมิฉีดแอลกอฮอล์เนาะแล้วก็กับข้าวป้าอุ๊ดเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ กับข้าวก็อร่อยทุกอย่างนะคะ แล้วก็
มีหลากหลาย
มีหลากหลายทุกอย่าง
ที่สำคัญคือ
สำคัญที่สุดใช้หมูร้านคุณน้องค่ะ
อ๋อ แล้วก็เครื่องแกงป้าอุ๊ดก็ทำเอง
<laughs> เครื่องแกงก็ทำเองค่ะสดๆใหม่ๆทุกวันเลยค่ะกับข้าวก็ใหม่ทุกวันค่ะ
สดๆใหม่ๆเลยนะคะ โอเคแล้วนอกจากมาทานที่ร้านแล้วก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ท
ทาง
างเพจด้วยใช่ไหมคะ
เพจด้วยค่ะ
มีอะไรนะโพสต์ Facebook โพสต์ Facebook เนาะแล้วก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ให้สามารถโทรมาสั่งได้ด้วย
โทรมาสั่งได้ด้วย
ค่ะโอเคก็อันนี้เป็นร้านข้าวแกงร้านป้าอู๊ดนะคะก็คือเป็นร้านแรกที่เราพามา
ค่ะ
ตะเวนชิมเลยเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านต่อไปอ่ะจะไปร้านไหนกันเดี๋ยวตามมาดามมาเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่บนรถเนาะหลังจากอิ่มจากร้านข้าวแกงป้าอุ๊ดแล้วเดี๋ยวเราไปร้านที่2กันร้านที่2คือร้านชวนชิมเนาะก็จะมีขายเมนูข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่
เดี๋ยวตามแม่มาดูนะคะ
โอ้ยหิว
โอ้ยหิวต่อด้วยอะไรดีคะข้าวขาหมูเลยไหมคะ
<laughs> ต่อด้วยข้าวขาหมูเลยคุณแม่
โอเคตามมาค่ะ ก็ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะมาถึงร้านที่2แล้วร้านนี้ก็คือตามชื่อร้านเลยเนาะชวนชิม2นะคะก็คือจะขายข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบหมูแดงมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเดี๋ยวเราตามมาดูเลยค่ะมา พี่แมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้โอ้ยอันนี้คือกั้นไม่ให้ลูกค้าเข้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตามมาตรการ
เปิดด้านข้างค่ะ
อ๋อเปิดด้านข้างให้ไปนั่งใช่ไหมคะอันนี้คือป้องกันโควิดเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็ safe safe นะคะ safe safe
safe safe อ่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้หมูร้านหมูคุณน้องคะ
ครับผม อ่าด้วยเรื่องของคุณภาพของเนื้อหมูนะครับสะอาดนะครับไร้สารเร่งนะครับแล้วก็ ราคา ยุติธรรมครับผม
ราคายุติธรรม
ครับ ครับผม
ที่สำคัญปลอดสาร
ใช่ครับปลอดสารครับผม
ทุกอย่าง โอเค
ครับ แล้วก็เนื้อหมูที่ได้มาก็ตามที่ร้านค้าต้องการนะครับ สั่งส่วนไหนก็จะได้ตรงนั้น นะครับครับผมเมนูที่ร้านก็เมนูแนะนำก็จะมีหลายตัวนะครับ อย่างเช่นหมูกรอบขาหมูหน้าเป็ดนะครับ แล้วก็รวมมิตร ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเรื่องของก๋วยเตี๋ยวครับเป็นเกาเหลาเลือดหมูข้างในเกาเหลาเป็ดเกาเหลาหมูตุ๋นเกาเหลาต้มยำนะครับ แล้วก็เย็นตาโฟนะครับ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อก็ จะ walk in เข้ามาสั่งโดยตรงก็ได้นะครับ หรือโทรศัพท์มานะครับ หรือว่าผ่านช่องทางหลาดยะลานะครับ กับไลน์แมนนะครับ ที่ร้านจะมี2ช่องทางนะครับ หรือจะสั่งลูกค้าที่อยากทานหมูกรอบ แต่อยู่เชียงใหม่ อยู่โคราชอยู่อะไรเนี่ย สามารถสั่งได้ผ่านจ้ำม่ำนะครับ ในเฟซบุ๊กนะครับจ้ำม่ำหมูกรอบนะครับ สั่งได้โดยตรงนะครับ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ครับผม ร้านที่ร้านเลยครับ ตั้งอยู่บนถนนรวมมิตรนะครับ สุดทางวันวีนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะรู้จักกันตรงที่ ชวนชิมหน้าโคราชนะครับ หน้าโรงแรมโคราชเก่าครับผม
เวลาเปิดปิดร้านกี่โมงคะ
ที่ร้านจะเปิด 9:30 นนะครับ แล้วก็เริ่มปิดบ่าย 3:30 นนะครับ
ดูขาหมูนะคะ เนื้อแน่นๆเน้นๆทั้งนั้นเลย กินแล้วไม่อ้วนเนาะเนื่องจากเป็นไฮคอลลาเจนนะคะ ดูสิ มีเมนูน่ากินเยอะมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวคือแม่ทนไม่ไหวแล้วอ่ะ แม่อยากกินข้าวขาหมูหมูกรอบแล้วอ่ะ เดี๋ยว อ๋อ อิ่มกันไหมคะทุกคน แม่อิ่มมากๆเลย หลังจากไปกินข้าวแกงร้านเด็ดเนาะแล้วก็มาต่อกันด้วยข้าวขาหมู วันนี้จบไปที่2ร้านพุงกลางกันไปเลยใช่ไหมตั๊กกี้
อิ่มมากเลยค่ะคุณแม่
ใช่ใช่ก็คราวหน้ามาติดตามแม่อีกนะคะ ว่าแม่จะพาไปชิมที่ร้านไหนกันอีก อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่ง กริ๊ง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 ให้แม่ที่ช่องมาดามเนิร์ส Channel นะคะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย